เชี่ย Keeper of the Light Carry ครับผม โอ้มิสเตอร์สเคมเรียบร้อยจานูเอลแตก เรียบร้อยฟืดลาด ฮุกใส่คลิปเต็มเต็มไอ้ที่เป็นตัว carry ที่ออกของ support หรือวะมิสเตอร์สเคมเอาโดน hook ยังไง ลุม โอ้โห damage เวทมันโอ้โหแรงหน้าหมามากแป๊บเดียว delete ดูมไปเลยอะ่ะจะขึ้นไปเจอนั่นน่ะโอ้โห มึง hook ไปโดนได้ยังไงเนี่ย โอ้โหเรียบร้อยเลยว่ะ เฮ้ย hook โดนว่ะ สวย โอ้โหมันรวบได้ยังสวยอ่ะมิโกโตะไม่รอดครับผม ไอ้เหี้ยทำไมมันมัน hook โดนได้ยังไงวะนาแมนสัตว์สองรอบเลยนะเว้ย เอา ยังไง โอเคมีต่อรอบสองแต่เพื่อนมาทันหรือเปล่าจานูเอลมา stun ไว้ก่อน อืมกด บี เค บี วาบหนีเลยครับผม เอ้ยเอ้ยเอ้ยแกล้งวาบไอ้สัตว์แม่ง หลอก โอ้โห ไอ้เหี้ยบักคอก ตามแจ๊บตาม damage เติม damage พอ โอ้โหโดนรวบปิด damage ลงก็ <laughs> มันลง เออโอ้โหแม่งเอ้ยทีแรกเหมือนจะดีไอ้เหี้ยแต่ห้าแรกหนึ่งบอกเลยว่าไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้มโอ้โหช็อตนี้แบบโอ้โหไม่จะตายหาอยู่แล้วไอ้นิดเดียว ฮิวจากมิสเตอร์สเคม smoke อีกแล้วห้าตัว เฮ้ยคิวกระโดนมาโดนน่ะ เอา smoke รุดมิโกโตโดนโอ้โหติด fear เรียบร้อย โอ้โหทำสร้างจังหวะดีจัดเลยว่ะ อือหือ โอ้ยเข้าข้างหลังว่ะ ยังไงครับเอาก่อนเลยอ้าวโดนเฮก โอ้เปิดกำแพงโดน anti ชาโดฟินเรียบร้อยโอ้โห เรียบร้อยแตกสอง แจ็บตามไปสาม จี จี เลย โอ้ต้านไม่ไหว เฮ้ยแม่งเสียเวลาเลยวะ นั่นไง โอ้โห บันแน่ตามแต่แรกไงโอ้เสียแจ๊บโอ้โหเงินดูมดูเงินดูมครับ สามพันสี่อ่ะห้านาทีหกนาที โอ้โหยัดเข้ นาแมน เรียบร้อย เอาแล้ว เรียบร้อยโดนแก๊ง โอ้โห เนี่ยการแก๊งมันทำได้ดีป่ะ ครับโอ้รวบสวย อ่าปิดเกมได้ ยังไงครับ ยังไง บักฟอสโดนสตัน เรียบร้อย double kill ของคิวครับผม
Seriously. Slight chains. Arrow not going to be there due to the force staff that comes out. Once again, Q's force staff doing a lot of work. Shot back in through Narman. Vacuum back into the wall as best they can.
สวยไปหนึ่งตัว
Jabs coming in with his B K B just goes to
ยังไงฟอสฟอสไม่รอด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังต่อ
kind of in shambles now.
อืม
He's going to have to use the last bit of his mana and even some
เฮ้ยโอ้โหมาได้สวยครับแจ๊บ
And it looks like
โอ้โห สุดยอดว่ะ พริ้วบักคอกอือหือโดนชีวกาศแตกเลย เอาไทนี่ไปก่อนเลย แตกหรือเปล่าครับไทนี่ โอ้โหเข็มได้เอจีไปแล้ว คอกแตกสะเข็ม อือหือตึงจัด ตัวที่มาโอ้แจ๊บแตกสะเข็มเซเอจิต ไหนมีต่อรอบสอง โอ้โหรวบสวยซัด แต่สตันมิโกโตะสตันสวยสะเข็มแตกเรียบร้อย ฟรีเอจิสฟอร์ดโดนต่อเลยเรียบร้อยนะแฮเอาแล้ว นำฮาวลิอือหือสตันมาโดน แต่ทอดโดนโอเคสตันดักสองสวยโอ้โหฟอนละลายอย่างไว ว้าว เรียบร้อยเลย โอ้เรียบร้อย สะเข็ม เออ เฮ้ยเฮ้ยสะเข็มไหมเอาวะ โอ้โหแต่เจอดูมซ้อนไปแล้วเรียบร้อยไม่รอด ว่า จี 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 แน่นอนมาเปิดก่อนหรือเปล่านาแมน ยกมาแต่ซาเวต ใส่แล้วดูมเอมเบอร์เรียบร้อยแตกสาม ไอ้คำว่า จี จี มึงมีไหนเนี่ย ดูดูทรงละ จี จี แน่นอนครับ เรียบร้อยมิสเตอร์สเคมกล่าวคำ จี จี ตีเสมอครับผม เอ็ม วี พี ยกให้แจ๊บส์ไปเลย เอ๊ะต่อเกมสามโอ้โหเกมที่สามมึงก็ยังมีดูม แม่งมี Doom ทุกเกม Clockwerk ทุกเกม Tiny ทุกเกม ไอสัตว์สามตัวเลยฮีโร่ประจำซีรีส์นี้ คือทั้งสามเกมนี่ Doom ได้เล่นทั้งสามตำแหน่งในตัว core เลย เกมแรก offlane เกมสอง carry เกมที่สาม mid lane ว่ะผมมั่นใจ Clockwerk อยู่ฝั่งไหนฝั่งนั้นชนะกูเลือก Talon Talon พลิกชนะ
Okay.
สองหนึ่ง ไป
And they kind of got caught and they're like, oh, well, if I T P, he's going to T P. Didn't really set them up that well.
โอ้โห โคตรแรงเชี่ย first blood
But most of your B K Bs come out,
เอา จริงแม่งตี
if your tanks don't rupture in the fight,
Primal Beast เกือบมาเข้าอ่ะไม่โคตรหนาเลย
that sucks. But The Force is now stuck in a sticky situation here with the battery cell plinking away at him.
โอเค อยู่ใน มุมมืด
Jabs making that counter rotation.
โอ้แต่ skill เฮียเนี่ยมัน หน้าหมามาก
He's going to get the extra armor and see if he can get out of the blood right.
เฮียโคตรแข็งแกร่ง
That damage is still there. Very low.
ขอตีหนึ่งที
twenty-three goes for the kill.
โอ้โหเกินละ
He's going to need maybe a couple of hits here.
เกินหนึ่งทีแน่นอน
He does have his Q up.
นั่น ไง
He's going to land and gets the kill.
ไอ้เฮียมัน skill มัน
What a play. Force turns around twenty-three Savage first.
หื มเนี่ยนี่คือ Primal Beast
There you go. There you go. You got to recognize those moments right.
ไอ้สัตว์ skill มันหน้าหมาครับ โอ้ โห
Again here with Force.
โดนลุมว่ะ
Keeping track of exactly where twenty-three is.
เรียบร้อย ไปไหนเล่าจานูเอล
Physics or whatever. <laughs>
เหยื่ออารมณ์
And they're like, I'll, I'll make this. <laughs>
โอ้สองตัวกล้ามเนื้อมาแล้ว อุ้มอุ้ม อุ้ม
Force, he finds the Phoenix, uh, not exactly the target.
ฟินิก
Oh no, but Onslaught on top of the
เปิด ulti สวยครับเรียบร้อย ดูทรงแล้วมึง
Cogs back a little nasty.
แตก หมดอะ
Force is going to be the first one to go down.
โอ้ ใครฟินิกแม่ง
Hitting line, like
อ่าแต่ว่ายังสวยงามครับ
there. That's going to be four dead.
สี่ตัวเอ้าต่อกันที่มิสเตอร์สเคม
And Skem gets ruptured too. Oh no, Nomad T P out.
ซอยยิก มิสเตอร์สเคม
This,
รอดหรือเปล่าเรียบร้อยจันอ้าวจันเอล
this is the fight ruins Geek Slate
ถ้าลงมาแหมนี่แม่งมีต่อ
Fine exchange.
ช็อตนี้ถือว่าทำ
That egg just
สวยครับแม่ง เปิด
around this egg. They have to man up the
ulti ฟินิกแม่งเปิด ulti แบบ
escape, and
อัง หน้าไว้เลย
that's so much time for all their damage dealers to
ได้รับรังสีความร้อนกันแบบเต็มๆดู
out.
กันอีกทีครับคิวแม่งแข็งยังสวยเลยนะ
Honestly, I'm not sure. Still, pretty damn good fight for Talon here. The exact setup they want. You go
โอ้โหขังสองอ่ะ
Pixie, it's egg, Cogs trap them all in. He had a soul bind, you get
โอ้โหโหสุดยอดมาก
out. But this is another Doom where the Doom target ends up just walking off.
เจอแจ๊บกับปิโกโตะคอยทำ damage อยู่ข้าง นอก
Okay, talk to me a little bit with it though. Do you want to toss him in?
เฮ้ยฮุกสวย
Blink away?
แต่โดนไทนี่ตัดครับ
Tosses him over into Cogs with a B K B.
ยังไง ไทนี่น่าจะแตกก่อนต่อมา Grimstroke เรียบร้อย
Decides to back instead. They go for the double Doom play, but they still really can't keep this fight going.
โอ้โดน double Doom ไปก่อนแต่ไม่มีผลอะไร
As
ครับอืมตาย
run down by twenty-three Savage, who has plenty of movement speed. The initiation could have been
Solar Bind นี่มันแม่งสุดยอดเหมือนกันนะ ถ้าเล่นดีๆเนี่ย double Doom
Fight execution
อ่านเห็นแล้ว
on the jumps, you have to land.
จับยก ยกสดแล้ว ซอยยิกดอ
Got
โอ้โห ดอแม่งซอยยิก เอาโลชานจะเป็นของ Geek Slate เลยหรือเปล่า
this.
โอ้ยบาสซื้อเกินเลยว่ะ ความต้องการ เอ้ย เดินขึ้นมาเจอมิโกโตะดังแล้วเนี่ย
ปัจจัย
เรียบร้อย
ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
เอ้าโอ้โหคิวฮุกไปติดคลิป แต่มิโกโตะกำลังไล่ไถ
Just to try and stay alive against
คอกมึงไปไหน
He's going to be running.
อ้าวซีสเวตมาดักรอ
The other side
เรียบร้อย โอ้โห เหมือนจะดีครับ แต่เจอทีซาเวตซื้อเกิดกดดัน ขึ้นไปเจอมิโกโตะจ้าเอเฉย
Look at that, the blink in immediately.
เฮ้ยเฮ้ยมิโกโตะไอ้เหี้ยแห้วว่ะ
And they go for the soul bind onto Leshrac, and it does connect into
โอ้โหนั่นไงมันแห้วเกินเฮ้ยแจ๊บเติมหลังมาสวย
Leshrac is
ฮุกตัด ดอ โดน นอกมา
trouble, hit by the blood right.
ตายเรียบร้อย ดอซื้อเกิดเลยครับ
Too much game though, Scam showing
เอามาแล้วเห็นสเคม โอ้โหฮุกตัดสวย สี่ตัว น็อกแบ็กไปรอบทิศทางแล้วเรียบร้อย โอเคกล่าว จี จี แน่นอน
All over for Geek Slate and
โอ้โห คิวทำสวยมากช็อตนี้ โอ้สเคมลุ้น อย่าใช้คำว่าลุ้น คือมันตกชั้นไปแล้วล่ะ Geek Slate ลงไป Division สอง ครับผมอาจจะต้อง try break กับ โพลาริส เพื่อที่จะชิงอันดับสุดท้ายกับรองสุดท้ายส่วน Talon นะครับผมชนะ เจ็ดศูนย์ นะฮะ ไม่แพ้ใครเลยในทัวร์ที่สอง สุดยอด